วันนี้ลุงเทพจะพาทุกท่านมาชมศัตรูตัวร้ายของแคคตัสที่กัดกินต้นไม้จนเสียหายนะครับ แล้วเราก็มาดูอิชินอฟต้นนี้เลยนะครับ ดูสวยงามดี ลุงเทพปลูกไว้เป็นฟอร์มกอใช้เวลาหลายปีอยู่ ต้นนี้แข็งแรงมาก เติบโตได้มีลักษณะดีอวบอ้วนนะครับ ลุงเทพปลูกในลักษณะของแดดร้อยฝนร้อยเลยทีเดียว แต่ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกัน สองสาม วันก็เลยเดินดูต้นไม้ เช็คดูต้นไม้ก็เห็นต้นนี้เอ๊ะ มันแปลกๆสีค้ำๆไปก็เลยเช็คดูครับ มาดูใกล้ๆครับ ลักษณะเขาช้ำไปหมดเลยครับ วิธีก็คือเราก็ต้องแยกนะครับ แยกแล้วก็แกะออกมาดูว่าแกะดินดู แล้วก็เช็คดินดูนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร เราก็เริ่มแกะไปเรื่อยๆ แกะไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้เน่าเลยนะครับเนี่ย แกะไปเรื่อยๆ แกะไปเรื่อยๆ โอ้เน่าเลยนะครับเนี่ย พอเคลียร์เคลียร์ดู โอ้ย เราเจอแล้วครับ นี่คือหอยทาก หอยทากมันมากัดกินนะครับ แล้วก็ กินเข้าไปข้างในไปเรื่อยๆ เพราะต้นเขาใหญ่ครับ ต้นนี้นะครับ แดดร้อยฝนร้อย เขาจะมีความทนต่อดินฟ้าอากาศมาก เน่าเยอะเลยนะครับเนี่ย มันหอยทากครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับศัตรูตัวร้ายของแคคตัสที่กัดกินต้นไม้จนเสียหายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือหอยทากครับศัตรูตัวร้ายของแคคตัสเลยทีเดียว โชคดีจังที่ที่พบก่อนนะครับ ไม่งั้นละหมดต้นแน่เลย เนี่ยครับ หอยทากครับศัตรูตัวร้ายของแคคตัสเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ลุงเทพก็ขอลาไปก่อนกดถูกใจให้ลุงเทพด้วยนะครับ สวัสดีครับ